โอเคครับครับวันนี้นะครับเราอยู่กับช่องBbang lung Channel วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียน สมบูรณ์ศาสตร์ ครับวันนี้เราจะพามาดูหนึ่งวันของผมในกีฬาเครือข่ายเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะ นี่ก็เป็นวันที่สองที่เรามาแข่งแล้วนะคือเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกวันแรกนี่ การแข่งขันก็จะ แข่งขันแล้วแต่ตีก็จะเป็นหน่อย โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอรถจะไปหรือว่า เราจะไปเดินพาเหรดนะครับมีเดินพาเหรด
ด้วย
ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับเราจะไปร่วมขบวนข้างหน้านู้นข้างหน้า
Sekarang ni kita sudah sampai di tempat kita nak berarak ke. Kita meet di Senam Ciam di mana tahu ni? Ban Lemek Leneng. Mana? Tak tahu dah. Di sini sekarang ni kita sudah sampai. Dah, dengan kerana orang pun ramai lah banyak dah seluruh. Dah, lalu itulah kita boleh jom ikuti bersama lah pagi boleh kita tengok dah belayak fight kita.
โอเคครับตอนนี้เรากำลังตั้งขบวนที่เพื่อที่จะไปเดินพาเหรดนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนในโรงเรียนของเราว่าเขาเล่นอะไรมาจากไหนชื่ออะไร
<laughs>
<laughs> ก็รู้สึกยังไงบ้างที่มาวันนี้
พูดนายอยู่ได้ไหม
ได้ aku esa nanti ini.
Jadi alhamdulillah lah. Pada yang kedua ni, dia rasa alhamdulillah lah. Kita ada perarak ke, kekal dah. Kekal lah hak raja dah. Tadi kita nak jalan lagi pada Pak Itaman dah, iaitu kalau sombong dah. Lepas tu kita nak mula bahagian pada rak dah mai tak habis lagi. Dah ini kita boleh bersama dah.
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่โรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์แล้วนะเราอยู่ใน โรงยิมของเขานะครับดูนี่ก็รอพิธีเปิดหลังจากพิธีเปิดเสร็จแล้วก็เราจะไปแข่งขันต่อเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเรานี่เขาเล่นไอกีฬาอะไรเขาชื่ออะไรเดี๋ยวไปถามกัน Let's go สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอตอน
โอเคครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกีฬาอาดี
โอเคเดี๋ยวผมจะถามว่าเล่นกีฬาอะไรวันนี้
กีฬาตะกร้อครับ
แล้ว แข่งกี่นัดแล้วนี่
เพิ่งแข่งหนึ่งนัด เมื่อวานหนึ่งนัดวันนี้นัดที่สองวันนี้จะเจอกับสมบูรณ์ศาสตร์ตอนนั้นโยนเจอกับ สมบูรณ์ศาสตร์
สมบูรณ์ศาสตร์นี่คือเป็นเจ้าภาพยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับโรงเรียนต้นตาอยู่นะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับไปเจอกันอีกทีนะครับ Let's go
2 hours later.
เราก็ได้ เบรกแล้วนะเขา พักแล้วนะเราเปิดพิธีอะไรเสร็จแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้ก็นักกีฬาของเราก็เตรียมพร้อมนะครับนี่ Assalamualaikum nama apa ni?
Nama nafkan sunah.
Maiกีฬาapa ni?
Sepak sepak hip hop.
Sepak bah. Cen gapo badu gi magai badu gi magai.
Mai dah kali.
Mai dah ni tak?
Ni ni.
Ni apa ni badu gua apa dah?
Gu dua.
Gu dua.
Gu 13 13. Tapi hari ni ya mari tak ada answer.
13. Apa yang ni?
Awak dengan sembut ke kolah ni kali.
Oh, semusa.
Ha, sembut sak.
Ya dah ha.
Dah.
Dah, kacau eh.
Masih dah.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นักกีฬาเปตองนะครับซึ่งนักกีฬาเปตองมาปลายโอเค
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ผมชื่อนายมูฮัมหมัดกัดรีมูโบในนามกีฬาเปตอง18อายุ18 ปีจากโรงเรียนตันตันหยงเด็กคนนี้แหละจะเอาถ้วยแชมป์กลับโรงเรียนให้ได้
เรากำลังจะเดินไปที่สนามเปตองเราอะ แล้วก็จะไปดูผู้หญิงแข่งกองผู้หญิงแข่งคู่ที่1พวกเราแข่งคู่ที่3หมดเราพักชั้น4คือว่าเราเดินลงขึ้นบันไดนี่คือเหาะแล้ว เหาะแล้ว
Kita nak badu 2 3 lagi lah. Ni kau ni lagi. Tengok Pak Tina badu dulu.
เนี่ยอะไร
Ha, bye.
ที่เราจะบอกว่าในโรงเรียนสมบูรณ์สานี่ ก็ละ dia besar ya.
ลงบน
Dia besar สมบูรณ์สา dia besar. Kamu buka anak letih jalan sesek. สักก็เป็นเวลา 11:30 นะซึ่งไม่ใช่บางกีฬาก็แข่งขันแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่มีวี่แววที่จะแข่งขันนะโอเคเดี๋ยวเรา เจอกันได้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เปตองหญิง อายุ15ปีนะครับ
วัน
ทีมก็จะอยู่พบกับสนาม
ที่ฟ้ามืดมน
พบกับยาอิสลาม
ฝนกระหน่ำ
ไม่รู้ว่าที่สนามนั้น
ไป
เขาแข่งชื่อเท่าไหร่นะ
คื
เดี๋ยวเรารอต่อไป
น ที่หมุนเวียนผ่านแม้จะลำบากยากเย็นแค่ไหน ไกล แต่หัวใจไม่ห่าง ภาพในวัน
โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่3ของการแข่งขันกีฬาเครือข่ายแล้วนะที่เราได้อยู่ในโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์ตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับซึ่งเราจะมาอัปเดตสกอร์ของเราหน่อยนะสกอร์ของเราเนี่ยฟุตบอล15ปีนี่ น่าจะตกรอบแล้วก็ฟุตบอล18ปีเนี่ยเข้ารอบ ไปอ่ะ
ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนี่แต่เราจะมาวอลเลย์มอต้นเนี่ยมอต้นวอลเลย์รุ่น15ปีเนี่ยเข้ารอบ10ทีมสุดท้ายแล้วนะ ส่วนวอลเล่มปลายหญิง ตกรอบแล้วก็เปตองหญิงรุ่น 15 ปีเนี่ยได้เข้า รอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วก็เปตองหญิงมปลายรุ่น 18 ปีเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน เปตองชายรุ่น 8 ปีเนี่ยกำลังกดดัน เพราะว่ายังไม่แข่งรอบ 8 ทีมนี่พวกเราเข้ารอบ 8 ทีมสุด 8 ทีมถ้าชนะรอบ 8 ทีมก็ เข้ารอบ 4 ถ้า 4 ก็ชิงที่ 1 อ่ะแล้วก็เปตองมปลายรุ่น 18 ปีนี้ไม่แน่ใจว่าเข้ารอบไหมรอบ อ๋อต้องยิฉลากอ๋อญี่ปุ่น <laughs> นี่นะตอนนี้เป็นการจับฉลาก เปตองชายรุ่น 18 ปีนะครับ
Kita jemput lah.
ญี่ปุ่น
Dah, lun, insyaAllah boleh.
รอลุ้นได้เข้ารอบ 8 ทีมไหม อ่าฮะ อันนี้ใหม่เลย
InsyaAllah kita boleh lah. Kita lun ni.
นี่ครับก็สรุปเปตอง 18 ปีนี่เข้ารอบ ก็ อันนี้สกิเปตอง 18 ปีนี่เข้ารอบไหม
Masuk Raj. Alhamdulillah masuk
รอบ8 ทีม
รอบ 8 ทีมโอเคเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อาจารย์คุงเปตองนะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ทุกการแข่งขันโคตรตื่นเต้นเลยว่ะ ต้นด ทุกมต้นมปลายทั้งชายทั้งหญิง แต่เมื่อวานเด็ด ทะเลาะกันเด็ดมากเลยสนุกชิบส่วนวันนี้เนี่ยก็เราก็จะไปแข่งกับ ทีมที่เขากำลังจะหยิบฉลาก ว่าเราได้ที่ 1 หรือว่าที่ 2ถ้าเกิดว่าเราได้กับทีมใดสักทีมหนึ่งเราก็ไปแข่งกับเขาถ้าเราแพ้เราก็ตกแค่นั้นแหละ ถ้าเราชนะเราก็ ขอบคุณครับ
ครับ
Duk main sepak di apa? Cuk Sarah, Cuk 18 malah 18 tak boleh dari 18. Jadi kita pun rasa puas hati dah. Dah. Dah tafak adik-adik kita lah. Dah lah kita betis kat arak lapar dulu dah. Jadi atas hari ni bukan hari kita lah. InsyaAllah tahun depan kita nak make lek.
Ya, insyaAllah.
Dah. Muka hari ni nak make lek tahun depan. Atas di mana kita nak pergi kat situ.
Jadi
insyaAllah kita nak full lagi, nak sang lagi lah.
Ya.
Di hari ni kita tak hafal lagi lah, mudah-mudahan tu. InsyaAllah atas hari ya kita. Terima kasih.
Masih kepada anak sepak takraw รุ่นอายุ 18 ปีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสัมผัสต่อไปนะครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กับ เซปักตะกร้อรุ่นอายุ 18 ปีอีกคนนะครับเรามาถามความรู้สึกกับพี่คนนี้เขา รู้สึกยังไงบ้างกับการอยู่ 3 วันในรั้วโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีครับ มีความสุขได้อยู่กับเพื่อนๆ ครับ Rasa gembira lah, dah rasa sedap lah boleh duduk dalam apa panggil suasana yang kita tak esok hari dah. Rasa sedap, sedap dah. Lepas tu sepak hari ni ni jadi kata alhamdulillah lah dah. Jadi Allah pun Allah le rak lapar lah, rak lapar. Dia kata tak apa dah, dia ni mai puas hati dah.
Ya.
Insya-Allah dah sampai tak nak make boleh.
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับโค้ชเปตอง เปตองปะยัง
เปตอง 18
เปตอง 18 ปี เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามความรู้สึกอาจารย์ว่ายังไงบ้างที่อยู่ในรั้วโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์ 3 วันติดๆ นี้
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ความรู้สึกที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือความรู้สึกแรกๆ ก็คือเราไม่รู้ไงว่ายะหาอยู่ตรงไหนของสวนยะลาใช่ไหม แล้วก็พอได้เข้ามาได้เริ่มแข่งหรือว่าพอเริ่มแข่ง อาจจะเป็นคนคุมเปตอง 18 ปี แรกๆ ก็กดดันเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยเล่นเปตอง ว่าเล่นไม่เป็นเหมือนกัน แต่ว่าเปตองรอบ 18 ปี สั้นๆ นะ เปตองอายุ 18 ปี ก็คือตกรอบ ตกรอบเพราะว่า แต่ไม่เสียใจ เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยเอาใหม่ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ Thank you.
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์โค้ชเปตองรุ่น 18 ปีหญิงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์เรื่อยๆ นะ สไตล์เรานะ โอเค ครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศสนามเปตองคือว่าคึกคักมาก ลองดูรอบๆ สนาม ดูรอบๆ สนามนี่เป็นนัดชิง ชิงที่ 1 กับชิงที่ 3 นะครับ ส่วนทางนี้คือโรงเรียนต้งตังหยงชิงที่ 1 เปตองหญิงรุ่น 15 ปี พบกับโรงเรียน gapo? ฮะ เฮ้ย Sekolah gapo? Sekolah gapo? ทำคีรี โอ้ Ni kok lagi ni. Kok.
Hari ni mari kito mai cheer petanque dah, petanque gubuk juara 1. Kito mai tengok gini, dio nak mene, Tong Tanjung ke,
ทำคีรี
ทำคีรี Mai tengok.
Insya-Allah. Insya-Allah. Tengok bersama eh. Kita kawan ni. Okey, kita yong kau นะฮะ ต่อ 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 คือจะบอกว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับ เต็มด้วยการแข่งขันนะครับ นัดชิงชนะเลิศ ส่วนผู้ชายทางนู้นนะครับ ผู้ชายทางนู้นก็ชิงชนะเลิศอันดับ 1 ระหว่างดาราวิทย์กับสมามิตรวิทยา เดี๋ยวเรามาดูว่าใครทีมไหนจะชนะในครั้งนี้
I've been thinking all night long. Was it you, was I wrong? All these petty little arguments.
Devil really figured out to work us in. You know that my honesty will never take a seat. I always say the truth, you're the same with me. Despite all the troubles, we've never been beat. God made your heart to fit right with me. I know we're imperfect, but you're perfect for me. If you're my other half, you're the better side of me. I'll never leave your side, you know that of me. God made us one and now you're half my dear. Yeah. Half of me, yeah. I know I'm usually at fault much more, but you come right up and you settle the score. I said a lot of things I didn't really mean. I hope you know you're my everything. 3 days gone and we finally speak. You take my hand and we call for peace. I put away my pride, no it gets to me. I'm here to the end, love you endlessly. You know that my honesty will never.